When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสี่ย่อย หาค่า b b ในที่นี้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน บอกค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือว่ามิวเท่ากับสิบ บอกคะแนน x เป็นสิบสองจะเห็นว่าคราวนี้ x มากกว่ามิวเห็นไหมคะ x มากกว่ามิว คราวนี้ค่ามาตรฐานเป็นบวกแล้ว x มากกว่ามิวพื้นที่จะต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ได้ไหมถ้ากำหนดมาไม่ได้พื้นที่ให้มาเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหก แสดงว่า ศูนย์จุดหก นี่ข้ามมาฝั่งขวา ศูนย์จุดหก อืมก็ตัดออกไป ศูนย์จุดห้า เหลือเปิดตารางเท่าไหร่คะ ต้องไปลบเหลือ ศูนย์จุดสี่ ไหมไม่ต้องเพราะว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มันมาทางตรงกลางแล้วใช่ไหม ได้เปิดตารางที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ข้อสุดท้ายพอจะทำได้แล้วนะคะ ตรงกลางมิวเท่าไหร่คะ มิว สิบ x เท่าไหร่คะ x สิบสอง พื้นที่ที่ต่ำกว่า x ครูจะวาดใหญ่ไปนิดนึง ตรงนี้แล้วกัน พื้นที่ที่ต่ำกว่า x เท่าไหร่คะทั้งหมด ศูนย์จุดหก ใช่ไหมคะต่ำกว่า x แต่ว่าครึ่งโค้งก็ไป ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นเหลือตรงนี้ก็เหลืออีก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นี้เปิดตารางได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่าออกจากตรงกลางแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อยู่ระหว่าง ศูนย์จุด หนึ่งพัน อยู่ระหว่าง เก้าพัน ใช่ไหมเก้าร้อยสิ เก้าอะไรคะ เก้าแปดเจ็ดกับ หนึ่งพัน กว่าๆหนึ่งอะไรคะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองหก ตัวนี้เปิดจากตาราง พอได้มาค่า z เป็นบวกหรือเป็นลบ บวกหรือลบ บวกก็แก้สมการเหมือนกันทุกข้อ เพราะฉะนั้นเรียนข้อแปดวันนี้จะเข้าใจการดูตารางพื้นที่ใช่ไหมคะ แล้วก็รู้ว่ามันควรจะบวกหรือจะลบ แล้วพื้นที่ตรงไหนที่เปิดตารางได้ พื้นที่ตรงไหนที่เปิดตารางไม่ได้ ศูนย์จุดหก ก็เปิดไม่ได้เพราะฟันไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็เหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ทีนี้นักเรียนเวลาเห็นโจทย์นักเรียนคงจะวาดโค้งเองได้แล้วใช่ไหมคะ ได้ ถ้า ศูนย์จุดเจ็ด วาดด้านขวาหรือด้านซ้าย ศูนย์จุดเจ็ด เหรอซ้าย ศูนย์จุดเจ็ด กูสมมติว่าถ้าเจอ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ต้องด้านขวาก็เหลือ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมคะ อ๋อ กูถามพื้นที่ค่ะ ดูสไลด์นะคะ พื้นที่ที่เหลือที่เราจะเปิดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ยังอยู่ระหว่างค่ามาตรฐาน ศูนย์จุดสองห้า กับค่ามาตรฐาน ศูนย์จุดสองหก นะคะ คำตอบข้อนี้ค่ามาตรฐานในข้อนี้ต้อง มากกว่า ศูนย์จุดสองห้า แต่ไม่เกิน ศูนย์จุดสองหก ได้ ศูนย์จุดสองห้า อะไรคะ ทศนิยมมันซ้ำใช่ไหมคะ ประมาณ จะเอาสามสักกี่ตัวก็เลือกเอาตามสบายเลย เพราะว่าสามไม่รู้จบ สามซ้ำ เอาสักสี่ตำแหน่งก็พอแล้วเนอะ ได้ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สามสาม นะคะ ถ้าทศนิยมสี่ตำแหน่งก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสาม บวกกับ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ ก็หาค่ามาตรฐานก็ได้ ศูนย์จุดสองห้าสามสาม ใช่ไหมคะ แล้วก็เหลือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คำตอบประมาณ เจ็ดจุดเก้า ไหมคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
แล้วคิดได้เลยคิดได้กูภาค โคตรเยอะ สองจุดห้าสามสาม
สองหารด้วยสอง ศูนย์จุดสองห้าสามสาม
ครูปัดครูเล่นปัดอย่างนี้เลย
ปัดภายในอะ
มันต้องเป็นเจ็ดจุดแปดเก้าห้าแปด
อ๋อเอาสามตำแหน่งใช่ไหมครูเล่นปัดตำแหน่งเดียว
ผมสี่ตำแหน่งเลย
ได้เลยค่ะละเอียดแปดเก้าห้าแปดใช่ไหมดีค่ะอ่ะ
มียาวอีกนะ แปดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดห้า
มันเป็นจำนวนอัตตกยะใช่ไหม
ไม่เอาตังค์
อัตตะเลย
ไม่
ไปเรื่อยๆไม่มีวันจบ
มันมันจบ
มันจบเหรออ๋อมันจบแค่ตำแหน่งที่อะไรอ่ะ
ตำแหน่งที่แปด
หรือว่าเครื่องคิดเลขเราจบเครื่องเลขอาจจะจบก็ได้แต่มันอาจจะไม่จบ
ตำแหน่งที่แปด
แปดจบเหรอ แน่ใจ เครื่องคิดเลขอาจจะจบแค่นั้นแต่มันอาจจะไม่จบก็ได้
จบ มันใจดี
มันใจดีมันจบแค่นี้ใช่ไหมครูก็เลย
แฮปปี้
เอาวันนี้ ครูเลยต้องขอจบตาม แบบฝึกหัดนี้ยังเหลืออีกข้อหนึ่งคือข้ออะไรคะข้อเก้าข้อเก้าเป็นการให้ค่ามาตรฐานมาคราวนี้กลับมาหาพื้นที่ใหม่นะคะในข้อเก้า น่าจะง่ายขึ้นนักเรียนลองไปทำดูนะคะคราวนี้สวัสดีค่ะ